ซึ่งนะครับจัดวันนี้นะครับจัดอยู่ที่เรือน115นะครับได้มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะ ครับเรือนจำโคกคำม่วงนะครับขึ้นตรง เรือนจำ
การควบคุมและพัฒนา ค่ะสำหรับลักษณะงานที่ของ งานราชการอื่นค่ะ
ครับเบื้องต้นก็ขออนุญาตแนะนำสถานที่นะครับที่จัดงานในครั้งนี้นะเพื่อให้เกิดการตระหนักนะครับความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากร
ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิต
คมวันดินโลก และ ปุ๋ยแห่งประเทศไทยสมาคมรัก
การสถานีพัฒนาที่ดิน จังหวัดกาฬสินธุ์การค้า จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีครับผม
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
นะครับโดยนะครับท่านได้รับรางวัลโล่พระราชทานนะครับประเภทส่งเสริมหัตถกรรมผลิต หญ้าแฝกนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อกับพี่จันทสงฆ์ในเรื่องของการใช้เป็นของจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้มีชิ้นเดียวนะครับท่าน นะครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์มีชิ้นเดียวเลยนะชุดเดียวเลยนะครับเกษตรอินทรีย์ครับท่าน นะครับ เป็นโรงเรียนเกษตรอินทรีย์และมีการส่งเสริมสนับสนุนต่อไปนะครับ
เนี่ยเข้าไปสอนแล้วก็มีการออกแบบแล้วก็ติดตามอยู่ที่หนองบัวลำพูก็ สองแก้วกันแก้วสอง แก้ว
เลี้ยงง่ายๆไม่ยาก อยู่ใกล้ๆตัวเรา ถ้าใครตั้งใจฟัง
ครับคือเราสามารถทำในจุดนาข้าว
ได้ออกกำลังกาย
เคลื่อนย้ายได้สะดวกไหม ท่านลอง ทดลองว่านี่ยกไปแล้วมันแตกมันอะไรไหม มันจะเอาไว้ ผมว่ากลัวว่ามันจะแตกเขาอยากให้ทดลองยก ตอนนี้เนี่ยทางปศุสัตว์ ทดลอง การเลี้ยงเต่า
ปราชญ์ ของแผ่นดินปีนี้มีอยู่3ปราชญ์คือปราชญ์เศรษฐกิจพอเพียง คือผมปราชญ์เกษตร
การโคกคำม่วงอยู่ ตำบลไหน ตำบลนาจารมีกี่หมู่บ้าน
ไทยไม่อยู่ทำไว้เพื่อจะเป็นประโยช
ก็เพื่อสร้างการรับรู้นะครับในเรื่อง วันดินโลกนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพ่อหลวงของเรารัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นผู้ริเริ่มนะครับแล้วก็ เป็นผู้ที่ได้รับ ประชามตินะครับจาก สหประชาชาตินะครับในที่จะ ให้ท่านเป็นพระบิดาแห่งดินครับ ผมมีหลายหน่วยงานมากครับที่มาร่วมในเรื่องของการบูรณาการแล้วก็การออกบูธไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับของเกษตรกรของเรานะครับก็ซึ่งก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรในพื้นที่นะครับก็มีเรื่องในเรื่องของผลิตภัณฑ์จาก เกษตรอินทรีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆหรือหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้งในกระทรวงเกษตรเองหรือ หน่วยงานราชการที่อยู่นอกกระทรวงเกษตรก็มาร่วมบูรณาการกันครับ ก็อยากจะฝากนะครับเรื่องดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับก่อนจะทำการเกษตรเนี่ยอันดับแรกเกษตรกรต้องรู้เรื่องดินก่อนเป็นสำคัญนะครับว่าดินของเรามีคุณลักษณะเป็นแบบไหนศักยภาพของดินเป็นยังไงนะครับเพื่อการวางแผนในการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ถูกต้องแล้วก็มันจะนำไปสู่ในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตแล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ